มาต่อกันนะครับในเรื่องของยาต้านโควิดตัวใหม่
ครับ
แพ็กซ์โลวิด ครับ บอกว่ามีประสิทธิผลสูงด้วยนะครับ
อืม
ในเรื่องนี้ครับทางท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เป็นประธานพิธีส่งมอบยาต้านไวรัสโควิด
ครับ
แพ็กซ์โลวิดนะครับ 50,000 คอร์สการรักษานะครับระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยครับ
อืม
ในเรื่องนี้นะครับทางท่านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าจากข้อมูลการวิจัยผู้ป่วย 1,379 คนนะครับก็บอกว่ายาแพ็กโลวิดเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงในการที่จะนอนโรงพยาบาลหรือว่าเสียชีวิตลงได้ถึงร้อยละ
ครับ
88 นี่สูงนะ
อืมสูงสูงครับ
และถ้าได้รับยาภายใน 5 วันนับตั้งแต่มีอาการนะครับ
อืม
โดยกลุ่มที่ให้ยาแพ็กโลวิดเนี่ย มีการนอนโรงพยาบาลเพียงแค่ร้อยละ 0.77 เท่านั้นและก็ไม่มีผู้เสียชีวิตด้วย
อืม
ส่วนกลุ่มที่ได้รับยาหลอกนะครับมีกลุ่มผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลร้อยละ 6.31 เสียชีวิต 13 คนซึ่งในตัวเลขตรงนี้ถือว่ามีประสิทธิผลที่สูงนะครับ ยาแพ็กซ์โลวิด 50,000 คอร์สที่ส่งมอบครั้งนี้นะครับจะนำไปใช้รักษาผู้ติดเชื้อที่มีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง และที่มีความเสี่ยงเกิดอาการรุนแรง อย่างเช่นคนสูงอายุนะครับ 60 ปีภาวะอ้วนเบาหวานโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะครับรวมถึงผู้ที่มี เป็นโรคไตเรื้อรังด้วยนะครับแล้วก็ภูมิต้านทานร่างกายต่ำเพื่อช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตครับ
อืม แหมก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวต่อไปก็น่าจะได้มากกว่านี้นะ
น่าจะเพียงพอ
เออน่าจะเพียงพอแหละ
ครับ
นะครับ